ฝากฝากตั้งกล้องได้ก่อน
บริจาคนะครับในงานนมัสการของพระธาตุนาดู
กดวิดีโอแล้วนะแต่ว่า
ใน
ยิงกล้องให้ก่อน
ศรัทธา
จับตรงเนี้ยรอบเนี้ยที่มีพระอันเนี้ย
พิธีเปิดเสร็จเรียบร้อยนางรำวสิบสี่ จุดบริการกู้ภัยนาดูนขอวหกสิบหนึ่งวหกสิบหนึ่งแต่ลูกข่ายทุกท่านทุกนายทุกหน่วยงานเกิดสิบวสี่
ใกล้เคียง
ด้วยความเข้มแข็งเกิดวหกสิบหนึ่งมากมาย
ที่เข้ามาในพื้นที่
วยี่สิบสี่นี้ก็ ส่งแขกเรียบร้อยพักผ่อนตามอัธยาศัย
มหาสารคาม มานมัสการ
พักผ่อนเรียบร้อย
พระธาตุนาดูนปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ดในปีนี้ครับ
เอ้ยพักผ่อนตามอัธยาศัยแบบ นี่นี่แล้วล่ารถห้าหนึ่งสองห้าหนึ่ง
ถือว่าพี่น้องโชคดีเด้อแม่เด้อ
ตรงจากสามปี ขึ้นแปดสี่ไหมรอบประทับ
จูงลูกจูงหลานมาร่วมงานแดดปันไดกับมานี่แหละครับคือแรงบุญ
แจ้งแจ้ง เจ้าหน้าที่
แรงบุญแรงศรัทธาจากองค์พระธาตุนาดูนของเรา
ได้ไหมสักครู่ แจ้งประชาสัมพันธ์อะไรของเตรียมเตรียม
ทำให้พี่น้องได้มีความ
ตั้งที่มีเห็นไหม
ขยันมีความอดทน
ที่พระธาตุ มีช่องเราไหม
นะครับเพื่อที่จะเข้าร่วมพิธีกรรมอันศักดิ์สิทธิ์นี้ปี
นะครับมาแก้บนหายป่วยนะครับ
นาดูนแจ้ง
นี้ ปีนี้เราได้
นะครับหายเจ็บหายไข้หายป่วยนะ
รองนายก
แจ้งลูกไก่นาดูนกับแจ้งเจ้าหน้าที่ที่รับผิดชอบด้วย
ครับมาได้มาทำบุญ นะครับสำหรับคุณแม่สังบ้านปิท่าโม
เกี่ยวกับ ต้นดอกเงิน
นะครับ
โดน กระทบหรือลมพัด
เอ่อ
อาจจะกระจัดกระจายแบบแจ้งผู้รับผิดชอบมา
หนึ่งพันบาทนะครับขอสาธุ
ดูแลด้วยแบบ
ศรัทธาธรรมนีนะครับศรัทธาของคุณแม่ถนอมดอกงาม
สี่โรงเรียนนาดูนประชาสรรค์วยี่ห้าวสามสิบห้าจุดบริการสิบสองห้าสองสิบสองห้าสอง
นะครับมาจากบ้านดงรังอำเภอปทุมราชจังหวัดร้อยเอ็ดหนึ่งร้อยบาทนะครับและการศรัทธา
นี่ก็โรงเรียนมา ที่ เราเรียนพระธาตุเลยโรงเรียนไหนแบบ
ต่อไปนี้นะครับศรัทธาของ
ดูแลไว้ก่อนดูแลไว้ก่อนเดี๋ยว จะประสาน
นางสาวสายสุดาปิมังขานะครับบ้านดงแค่ตำบลเวียงดงย่างศรีสลาหนึ่งร้อยบาท
เจ้าหน้าที่ จากโรงเรียน โรงเรียนไป ดูแลละเอียด
นะครับขอสาธุอนุโมทนาบุญเด้อ ศรัทธาธรรมนีนะครับเป็นศรัทธาของคุณ
สองเสียศูนย์สองสี่
ยิ่งวัฒนานะครับประมาตามาจากตำบลโพสันตลักนาดูนสองร้อยบาท นะครับต่อมานี้นะครับนั่งจันนางสาวจันเพนนะครับปะเสริฐโส
นครศูนย์สองสี่แจ้งว่าสิบสี่นาดูนประชาสันวยี่ห้าจุดบริการกู้ภัยยางนครแจ้งโรงเรียนวยี่สี่นี้จุดบริการสิบสองห้าสาม
นะครับจากบ้านน้องบัวน้อยดงด่วนนาดูนนะครับหนึ่งร้อยบาทนะครับนั่งปิด นะครับผ่านสะอาดนะครับ
สิบสองห้าสาม
มาจาก ตำบลหน้าสีนวลนะครับพยาบาลห้องวิสัยหนึ่งร้อยบาทขออุทิศกุศลผลบุญ
ตั้งกลวยยาวๆขึ้นไปพุ่นนะ
นะครับไปถึงดอกวิญญาณคุณพ่อท่องดำผ่านสะอาดคุณแม่
ตั้งขึ้นไปพุ่น
หมานนะครับผ่านสะอาดนะครับจากนั่งปิดผ่านสะอาดหน้าสีนวลหนึ่งร้อยบาท
ไอ้ถ้ามีกลวยของไอ้ตลอก็ใช้กลวยของตลอนะ
นะครับสา
ตั้งยาวขึ้นไปโน่นเลย
ธุ นะครับนะศรัทธา คุณพงศักดิ์นะครับความคุณพงศักดิ์นะครับ
ที่ดู ดูอีกท่านหนึ่งนะครับก็คือคุณแม่สุดา วง
คือแสงสิริกุลสนัน
วง ปราศัยนะครับวงปรา
นั่ง นะครับ หัวไทยนะครับมาจากตำบลบัวแดงปทุมราชหนึ่งบาท
วงปราศัย นะครับบ้านเลขที่สี่สิบเอ็ดทับสอง
ที่ล้ำก่อนได้แล้ว
คุณพะเยานะครับเอกท่องนะครับบ้านหนองกงนะครับเขาสวนทอง
ตรวจเวียนแล้ว
นะครับ
ลัดน้องกัน
แก่นหนึ่งร้อยบาท อาณาจักรศรัทธา
นะครับ
นะครับของวัดโพธรรมพงศ์
ในเมืองอำเภอเมืองจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับได้มา
นะครับ จากบ้าน หลวง นะครับ เที่ยงนะครับน้องสีกาลสินธุ์
บริจาคเงินเพื่อสมทบ นะครับในการพัฒนาองค์พระธาตุนาดูนวันนี้
ร่วมบริจาคหนึ่งร้อยบาทนะครับ
เพื่ออุทิศให้เจ้ากรรมนายเวรเป็นจำนวนเงินหนึ่งร้อยบาทขออนุโมทนาสาธุขอให้พระบรมธาตุนาดูน
ศรัทธา นะครับพยม ปิตาลัก แม่มณีปิตาลักโพ นะครับมาจากบ้านไทย
ปกป้องคุ้มครองคุณแม่วิดาน
สันปะตองหน้าเชือก
วงกมลาไสย
พี่น้อง
สองร้อยบาท
นะครับจากจังหวัดร้อยเอ็ด
ที่เดินทางไป
ปัญญา
นะครับก็ขออนุโมทนา
นะครับ
น้ำ
สาธุ
พิธีเปิดงานนมัสการพระบรมธาตุนาดูน
บุญ
ท่านต่อมาครับน้อง
จากบ้านโคก
ผ่านไปเรียบร้อย
โพเสริมพิมพ์โพ
ตำบลโพส
งานแล้วก็จะมีประกาศ
ตำบลบ้านโคขอให้นะครับแจ้ง
วันนี้นะครับตามที่สมเด็จครูต่างๆยาวไปจนถึงวันที่ที่สิบห้ากุมภาพันธ์
บาทยี่สิบบาทนะครับศรัทธา ว่าที่ นะครับร้อยตรีคุณาภรณ์มั่งคำ
ที่
นะครับจาก
ด้วย
หัวเรือว่าที่นะครับ
ที่ ที่
บริจาคยี่สิบบาท
นะครับ นะครับ
น้ำมาปิญญานะครับจากท่าบอน
นะครับ
นะครับมาจากบ้าน
เชิญนะครับ
หนองคู่
ทุกท่านนะครับที่ไปในพื้นที่
นะครับได้จากมาสารคามหนึ่งร้อยบาท
ที่
อาศรัทธาคนโค
ด้วย
ปัญญาพรนะครับคนขันของครอบครัว ตำบลนาดูนนาดูนมาสารคามหนึ่งร้อยบาทนะครับสาธุ นะครับคุณแม่สมนะครับ